สวัสดีครับวันนี้ช่องบ้านสวนแม่ปอชาแนล จะพาท่านผู้ชมมาชม ต้นมะเขือแล้วก็จะมีเคล็ดลับ นะครับ ในการปลูกมะเขือ พืชผักสวนครัวไว้ทานเองที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ กิน เราปลูกเองเราภูมิใจกว่าครับนี่เห็นไหมครับ ต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ เรามีวิธีปลูกอย่างไรนะครับจะให้ต้นอวบ ต้นโตนะครับ เห็นไหมครับ ทางเราปลูกไว้นะครับ รับประทานเองที่บ้านนะครับ ต้นโตด้วยครับสวย นี่ออกดอกแล้วนะครับ แล้วก็ออกลูกให้เรารับประทานแล้ว ใช้ กะละมังหรือไม่มีกะละมังก็เป็น อะไรแตกๆเตกๆก็ได้นะครับ เราก็เอามาปลูกได้เหมือนกัน เรามีเคล็ดลับในการ ปลูกให้สวยแบบนี้นะครับ ไม่มีแมลงรบกวนนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีดินร่วนนะครับ ดินร่วนของเรา ดินร่วนแล้วก็มีถ่าน ถ่านนี้เอาลองก้นกระถางนะครับ กันแมลงนะครับ กันแมลงกันไรนะครับ แล้วก็ปุ๋ยนี่ครับปุ๋ย คอก ทำจากใบมะขามที่หมักเองนะครับ ผ่านการหมักแล้วนะครับ ก็1 ใน 1 ส่วน ต่อดิน3 ส่วนนะครับ แล้วก็จะมี เปลือกไข่นะครับ เสริมโปรตีนให้กับ พืชของเรานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสตาร์เกิลจีนะครับ กันแมลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่สำหรับนี่สูตรเด็ดก็คือ M100 ของเราบำรุงรากนะครับ บำรุงราก M100 นะครับ1 ฝา แล้วก็ นมนี่นมโรงเรียน ของน้องพอใจนะครับ ก็คือหมดอายุแล้วกินไม่ทันนะครับหมดอายุ ไปเมื่อ วันที่10เมื่อกี้นี่ครับเมื่อ10วันที่10เนี่ยครับมาผ่านมานะครับ แล้วเราไปชมนะครับ วิธีทำกันเลยนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ถ่านครับลองก้นกระถางก่อนนะครับ ถ่านใส่ก่อนนะครับลองครับเพราะว่ากระถาง ใบใหญ่ด้วย แล้วก็เลยเอาถ่านรองก้น นะครับ ถ่านรองก้นนะครับ กันดินเราออกด้วยนะครับ ปึ๊บ ก็คือทำไปช้าๆนะครับทีละขั้นตอนเลยนะครับ รับรองนะครับต้นมะเขือของเรา อวบอัน นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ปรุงดินครับเอาดินนี่ผสมนะครับ ปุ๋ยนี่เราผสมเลยนะครับ ผสมเข้าด้วยกันเลยนะครับ ผสมเอาลืมไปนะครับ นี่ขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับกันแมลง กันเพี้ยแป้งก็ได้นะครับ โรยไปเลยครับพอ เวลา พืชของเราได้กิน เนี่ยกิน ปุ๋ยกินอาหารเข้าไปมันก็จะซึมซับยาตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ซึมซับยาตัวนี้เข้าไป แล้วก็จะไปทำให้ ดูดเข้าไปในลำต้นของเขานะครับ แล้วก็ ทำให้แมลง ไม่มารบกวนนะครับ นี่ ครับ ผมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาดินใส่เลยนะครับ ดินใส่เลยครับปึ๊บปึ๊บ กดไปแน่นๆเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วเราขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาน้ำ ที่ผสม นมแล้วก็M100นะครับ แล้วก็เอาM100ใส่ไปเลย ฝา แชบนะครับ ฝา แล้วก็นมนะครับน้ำนม ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาเปลือกไข่นะครับโรยนะครับโรยรอบๆโรยรอบๆของเขานะครับ ปึ๊บ โรยไปเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำนะครับลด น้ำนมของเราลดลงไป น้ำกำลังซึมลงไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ก็จะได้ อีกสัก เดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนนะครับ เขาก็จะ มีดอกแล้วก็ มีลูกผลให้เราได้รับประทานนะครับ ครับนี่ครับก็จะ ถ้ามันโตมาก็จะต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยเห็น ทำวิธี เมื่อสักครู่นี้ครับ ก็มันได้ผลดีครับก็เลยอยาก จะแชร์ประสบการณ์ให้ ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกันนะครับว่า ผมทำแบบนี้มันก็ได้ ต้นสวย ขนาดนี้นะครับ ต้นใหญ่นะครับหลายต้นด้วยครับทำ มาหลายต้นแล้วนะครับ ก็ สนใจก็ฝากติดตามช่องบ้านสวนแม่ปอด้วยนะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ